อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เรามาต่อข้อ 7 กันก่อนเนาะ ข้อ 7 นะคะ ประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นจริง ก่อนที่เราจะรู้ว่าตัวไหนเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ เราก็ต้องไปดูก่อนว่าโจทย์ปัญหาเขาให้อะไรเรามาบ้างเนาะ โจทย์ปัญหาเขาให้เรามาดังต่อไปนี้นะคะ เขาบอกว่า ถ้า มานี นะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียน แล้วนะคะ มานี สอบผ่าน มีค่าความจริงนะคะเป็นเท็จ เรากำหนดให้มานีตั้งใจเรียนเป็น P เนาะ แล้วก็มานีสอบผ่านเป็น Q นะคะ อ้าว แล้วเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วคือตัวนี้จืด อ้าวเรารู้แล้วว่าค่าความจริงของมันเป็นเท็จ ดังนั้นเราใส่เท็จตรงนี้เลย เราท่องว่าถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จ แสดงว่าหน้าต้องเป็นจริง หลังต้องเป็นเท็จนะคะ เราก็เลยได้แล้วว่า ค่าของ P ที่เราต้องการ มันก็คือจริงนั่นเอง ต่อไป Q นะคะ Q เราหาเมื่อกี้ Q เป็นเท็จนะ ตัวนี้นะคะ Q เป็นเท็จ อ้าว ได้ค่า 2 ตัวแล้ว เราได้พวกนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปแทนค่าในแต่ละตัว ในประพจน์แต่ละตัว ทีนี้โจทย์กำหนดให้อีก 1 ตัวนะคะ โจทย์กำหนดให้อีก 1 ตัวก็คือ เขาบอกว่า มานีนะคะ มานีเป็น หัวหน้าห้อง เป็นหัวหน้าห้อง หรือ นะคะ หรือ มานี สอบผ่าน มานีเป็นหัวหน้าห้องหรือมานีสอบผ่าน ตัวนี้จะมีค่าความจริงเป็นจริง นะคะ เราแปลงประโยคกันก่อน มานีเป็นหัวหน้าห้อง มีไหมในข้างบน ถ้าไม่มีให้ใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวอื่นก็คือตัว R มานีสอบผ่านให้เป็นตัว Q นะคะ ตัวเชื่อมก็คือตัวคำว่าหรือเนาะ แล้วทีนี้ค่าของประพจน์มันก็คือจริง และจริงเมื่อจริงทั้งคู่ หรือเท็จเมื่อเท็จทั้งคู่ แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าตัวไหนคืออะไร แต่เรารู้ค่าความจริงของ Q มาแล้ว Q ก็คือเท็จนะคะ เราก็แทนค่า Q ลงไปเลย มันก็เลยบังคับให้ตัวข้างหน้า จะต้องเป็นอะไรนะ และจริงเมื่อจริงทั้งคู่ หรือเท็จเมื่อเท็จทั้งคู่ ถ้าตัวนี้เป็นเท็จ มันจะตรงข้ามกันกับตัวนี้ จะทำให้ตัวนี้ไม่จริง ดังนั้นตัวนี้ถูกบังคับให้เป็นจริง เราก็เลยได้แล้วว่า R ของเรามันก็มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะ R ของเรามีค่าความจริงเป็นจริง ได้ครบหรือยัง ได้ครบแล้วเนาะ เอาไปแทนค่าได้เลยนะคะ เรามาดูกันในโจทย์ เราได้ครบแล้วนะ P นะคะ เราได้ P P มีค่าความจริงเป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วก็ R นะคะ มีค่าความจริงเป็นจริงแทนค่าดูซิ มานีไม่ตั้งใจเรียน คำว่าไม่เนี่ยต้องเป็นนิเสธ มานีไม่ตั้งใจเรียน แสดงว่าตัวนี้ก็คือ นิเสธ P นิเสธ P ต่อไปนะคะ ตัวนี้ มานีสอบผ่าน มานีสอบผ่านให้เป็น Q เชื่อมด้วยคำว่าหรือ แทนค่าลงไปซิ นิเสธ P P ก็คือจริง ดังนั้นนิเสธของมันก็คือเท็จนะคะ นิเสธของมันคือเท็จได้เท็จแล้ว อ้าว Q Q ก็คือเท็จ Q ก็คือเท็จนะคะ อ้าว เชื่อมกันด้วยคำว่าหรือ และจริงเมื่อจริงทั้งคู่ หรือเท็จเมื่อเท็จทั้งคู่ แสดงว่าเท็จทั้งคู่ อันนี้ก็กลายเป็นเท็จนะคะเสร็จแล้ว ต่อไปขอไข่ มานีเป็นหัวหน้าห้อง หัวหน้าห้องก็คือตัว R ก็ต่อเมื่อ สัญลักษณ์ก็ต่อเมื่อก็คือขีดไปสองด้าน มานีสอบไม่ผ่าน สอบไม่ผ่านก็คือนิเสธ Q นิเสธ Q แทนค่าค่ะ แทนค่าเลย R ของเราก็คือจริง Q Q คืออะไรคะ Q คือเท็จ นิเสธของเท็จก็คือจริง อ้าว แสดงว่า จริงก็ต่อเมื่อจริง ท่องซิก็ต่อเมื่อเป็นจริงเมื่อเหตุกับผลเหมือนกัน แสดงว่าเป็นจริงเมื่อจริงกับจริง ดังนั้นข้อ 7 ตอบข้อไหนเอ่ย ขอไข่ เสร็จเรียบร้อย ข้อคอควายและงองูให้นักเรียนไปทำต่อเองนะคะ เอาต่อไปมาดูข้อ 8 ข้อ 8 นะคะกำหนดให้ PQ เป็นประพจน์ ข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงมากกว่า 1 ค่าทีนี้นักเรียนมาดูนะคะในข้อ 8 มีค่าความจริงมากกว่า 1 ค่า หมายความว่ายังไงหมายความว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ 2 กรณีด้วยกันเนาะอ้าวแล้วเรามาดูซิ2กรณีที่เกิดขึ้นมันหมายความว่ายังไงนะคะ ถ้านักเรียนมาพิจารณากอไก่กอไก่ครูจะทำแต่ข้อเฉพาะข้อที่ถูกให้ดูนะคะถ้าเราให้ P นะคะ P หรือ Q P หรือ Q แล้ว Q วิธีการก็คือใช้วิธีแบบขัดแย้ง วิธีขัดแย้งก็คือกำหนดให้เป็นเท็จก่อน กำหนดให้เป็นเท็จแล้ว มันเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จนะคะ หน้าจริงหลังเท็จ เราได้แล้วว่าข้างหน้าต้องเป็นจริง ข้างหลังต้องเป็นเท็จ ดังนั้นค่าที่เราได้ค่าของ Q มันก็คือเท็จ ต่อไป จริงเชื่อมด้วยคำว่าหรือ และจริงเมื่อจริงทั้งคู่ หรือเท็จเมื่อเท็จทั้งคู่ แสดงว่าห้ามเท็จนะคะ ห้ามเท็จเพราะว่าค่าความจริงของมันเป็นจริงใช่ไหม แสดงว่าต้องห้ามเท็จทั้งคู่ แล้วข้างหน้าอาจจะเป็นจริง ข้างหลังอาจจะเป็นเท็จ หรือข้างหน้าอาจจะเป็นเท็จ ข้างหลังจะเป็นจริง กรณีเท็จกับเท็จใช้ได้ไหม กรณีเท็จกับเท็จห้ามใช้โดยเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้ตัวนี้ไม่สมเหตุสมผล ก็คือมันจะกลายเป็นเท็จ ดังนั้นค่าที่เกิดขึ้นจะมีอยู่ 2 กรณี ก็คือตัวหนึ่งเป็นจริง ตัวหนึ่งเป็นเท็จ อีกตัวหนึ่งเป็นเท็จ ตัวหนึ่งเป็นจริง ดังนั้นข้อที่ทำให้มีค่ามากกว่า 1 ค่าก็คือกอไก่นั่นเองนะคะอ่ะข้อ 8 เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ข้อ 9 นะคะสำหรับห้อง 3 นะ ข้อ 9 ง่ายหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันนะคะ ฟังก์ชันง่ายมากเลย ถ้าเราเอาค่าอะไรมาแทนตรง x ให้เอาไปแทนที่ x ของสมการนั้นด้วย อย่างเช่นกอไก่นะคะ ถ้า f ของ 5 แสดงว่าตัวนี้มันแทนด้วยเลข 5 5 แทนตรงนี้มี x ที่ไหนหาดูซิ ให้เอา 5 ไปแทน มี x อยู่ที่นี่ที่เดียว เอา 5 เข้าไปแทนนะคะ ดังนั้นตัวนี้มันก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของ 5 ลบ 5 ลบ 5 ค่าสมบูรณ์หมายความว่ายังไง ค่าสมบูรณ์หมายความว่าถ้าถอดออกมาแล้วจะเป็นบวกเสมอนะคะอ้าว อันนี้เราก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของ 5 5ลบ5เหลือ 0 ค่าสมบูรณ์ของ0ลบ5ดังนั้นตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับ0ลบ5มีค่าเท่ากับลบ5เหมือนเดิม มีค่าเท่ากับลบ5เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถูกไหมข้อนี้ถูก แต่เขาถามหาว่าข้อใดไม่ถูกต้อง เราก็ต้องหาเรื่อยไป อ้าว ทีนี้เอา 6 มาแทนค่ะ ลบก่อน เอา 6 มาแทนเนาะ ลองดูซิ เอา 6 มาแทนค่า มี x ที่ไหนให้แทนด้วยเลข 6 นะคะ มี x อยู่ตรงนี้ให้แทนด้วยเลข 6 มี x อยู่ตรงนี้ให้แทนด้วยเลข 6 เราก็จะได้เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ6ลบ5ลบ5มันก็จะได้เป็น6ลบ5เหลือค่าสมบูรณ์ของ1ลบ5ค่าสมบูรณ์ของ1ถอดค่าสมบูรณ์ออกจะเป็นบวกเสมอ ดังนั้นถอดค่าสมบูรณ์ ก็จะได้เป็น1ลบ5ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับลบ4นั่นเอง แสดงว่าข้อไหนผิดนะเนี่ย แสดงว่าข้อขอไข่ใช่ไหมผิด ข้อ9นะคะ ข้อขอไข่ผิด เอาลองทำที่ไม่เชื่อเหมือนกันว่าข้อขอไข่ผิดจริงๆ ลองสักตัวนะคะ ครูเอา f ของ0 f ของ0หมายความว่าไง หมายความว่าค่า x ที่ได้มันจะต้องมีค่าเป็น0อันนี้ก็ต้องมีค่าเป็น0นะคะ เราก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ0ลบ5ลบ5อ้าว ได้เป็นเท่าไหร่อ่ะ ได้เป็นค่าสมบูรณ์ของลบ5ใช่ไหม เพราะว่า0ลบ5มีค่าเป็นลบ5เสร็จนะ เราเหลือถอดค่าสมบูรณ์นะคะ ถอดค่าสมบูรณ์ของลบก็กลายเป็น5เห็นไหมตัวนี้นะคะ ถอดออกมายังไงก็ต้องเป็นบวก แล้วก็มาลบ5กับตัวข้างนอกตรงนี้นะคะ5ลบ5มีค่าเป็น0ถูกหรือเปล่า ถูกเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาดู ข้อสุดท้ายข้ององูนะคะ ข้ององู อันนี้เป็นลบ5ใช่ไหม เราลองมาแทนดูนะคะ ตัวนี้กลายเป็นลบ5ตัวนี้มาแทนเป็นลบ5ตัวนี้ก็แทนเป็นลบ5เนาะ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ค่าสมบูรณ์ของลบ5ลบ5มีลบ5อีกครั้งหนึ่งลบ5ลบ5ตัวนี้กลายเป็นลบ10ก็ได้ค่าสมบูรณ์ของลบ10ลบ5ถอดค่าสมบูรณ์ออกมานะคะ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น10ลบ5นะ ตัวนี้ถอดเป็นบวกเสมอนะคะ10ลบ5มีค่าเท่ากับ5ข้อ9ถูกต้อง แสดงว่าข้อที่ผิดก็คือขอไข่นั่นเอง ทีนี้ฝากนะคะ ข้อ10จะมีลักษณะเหมือนกันเนี่ยก็คือข้อ10นะคะ เรามาดูข้อ10สิอ้าวข้อ10ตัวนี้เนาะ มีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ แค่เอาค่าที่ครูกำหนดให้ในกขคงเนี่ย1 1 0ลบ1มาแทนค่าลงใน x นะ มี x ที่ไหนให้แทนด้วยเลข1มี x ที่ไหนให้แทนด้วยเลข1แล้วก็ถอดค่าสมบูรณ์ออกมา อย่าลืมนะคะ ค่าสมบูรณ์ที่ถอดออกมาได้จะต้องเป็นยังไงเอ่ย จะต้องเป็นบวกเสมอ อ้าว ค่าสมบูรณ์จะต้องเป็นบวกเสมอ ลองกลับไปลองทำดูนะคะ ครูเฉลยให้ดูแค่นี้หวังว่านักเรียนจะทำข้อสอบครูได้เนาะ โดยเฉพาะนะคะ ครูอธิบายให้ฟังไปแล้วเนาะขอให้โชคดีในการสอบค่ะ ขอบคุณมาก บ๊ายบายค่ะ